สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฉันเองออนยอนแอนยอนโฮนะคะ วันนี้ฉันจะพาพวกคุณไปทำเมนูแซ่บๆกันนะคะ เมนูตำบักแตงใส่บักตอแหลนะคะ ทุกคนคงรู้จักกันนั่งนะแล้วนะคะ บักตอแหลคือหมากอะไรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูเมนูแซ่บๆของเรากันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาดูวัตถุดิบของเรากันก่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นจากบักแตงนะคะ บักแตงนี้เราส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เป็นบักแตงอ่อนกรอบหวานอร่อยเย็นชื่นใจค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนสำคัญนี่ก็คือบักตอแหลนั่นเองนะคะ บักตอแหลก็คือบักตอแหลตอนนี้ก็กำลังเริ่มสุกแล้วกำลังสีสวยตำอร่อยเลยค่ะ หรือว่าใครที่จะชอบทำบักตอแหลนี้ไปทำขนมก็ได้นะคะ แต่ส่วนนี้เราก็จะแกะจุกตรงหัวมันออกนะคะ เวลาเราจะเอาไปตำส้มตำนะคะ อันนี้เลยแกะแบบนี้นะคะ แกะแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะมาดูส่วนต่อไป อันนี้ก็คือบักเขือเขือน้อยนะคะ บักเขือเขือน้อย ก็เป็นลูกน้อยๆแบบนี้เราก็จะเด็ดตรงจุกมันออกแบบนี้นะคะก่อนที่จะเอาไปตำคุณก็เอามันไปล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาประกอบอาหารได้เลยค่ะ แล้วก็มาดูส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นผงเสน่ห์นะคะ ผงเสน่ห์เราใส่กันนิดเดียว แล้วก็จะเป็นน้ำตาลจากหญ้าหวานนะคะ อันนี้โอ้ใส่นิดเดียวหวานกระโดดเลยค่ะ กระโดดสุดยอดไปเลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะคะที่สำคัญนี่อันนี้ก็คือปลาเมื่อยค่ะ อันนี้เราสั่งมาจากออสเตรเลียนะคะ มันว่ายมาจากออสเตรเลียเลยค่ะพอมันเมื่อยแล้วฉันก็เลยจับมันมาไว้ในขวดนี้นะคะ แซ่บหลายค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้นะคะปลาเมื่อยค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีสองส่วนสุดท้ายที่เราก็ขาดไม่ได้เช่นกันนะคะ แทนแทนแทน อันนี้ค่ะเป็นบักนาวนะคะบักนาวหรือบักเลมอนเองนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมโทนดองหรือกระเทียมดองนั่นเองนะคะ ค่ะ เราจะใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ ไปค่ะ เมื่อเราได้วัตถุดิบครบแล้วเราก็จะไปเริ่มตำบักแตงกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเริ่มปอกบักแตงกันก่อนนะคะ ปอกบักแตงอ่อนก่อน เอาเปลือกมันออก หรือถ้าใครไม่ชอบที่จะเอาเปลือกออกก็ คุณก็จะตำแบบนั้นก็เลยก็ได้ค่ะ เอาที่คุณสะดวกสบายใจเลยนะคะ เราก็จะไม่เอามันออกหมดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนของบักแตงมาแล้ว เราก็จะมาโขลกพริกกันเลยนะคะ พริกเราก็เอาที่คุณชอบแล้วกันนะคะ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะเปลืองค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณก็ตำพริกพอหยาบๆนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มใส่ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลจากหญ้าหวาน แล้วเราก็ใส่บักเขือเคือน้อยลงไปเลยค่ะ ที่เราเด็ดไว้แล้วนะคะ ตามด้วยผงเสน่ห์ของเรานั่นเองนะคะ ใส่ไปนิดหน่อย ใครชอบเยอะคุณใส่เยอะได้เลยค่ะ แล้วก็หมักนาวของเรานะคะ บักนาวของเราเราจะใส่กันทั้งเปลือกเลยนะคะ เอาความหอม ของบักนาวของเรา เสร็จแล้วเราก็โคก บี้บักเขือเคือของเรานะคะ ให้มันแตก เสร็จแล้วเราก็จะใส่ น้ำกระเทียมดองลงไปอีกสักนิดนึงนะคะ เราก็จะใส่หัวมันลงไปด้วยค่ะ เสร็จพิธีในการใส่กระเทียมดอง ในส่วนของขั้นตอนนี้ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะใส่ส่วนของน้ำปลาเมื่อยของเรานั่นเองนะคะ เราจะใส่2ช้อน ถ้าใครชอบเยอะก็อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ โอเค ปลาเมื่อยของเราก็พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มไปค่ะทุกคน แล้วคุณก็โค ชิมชิมชิมดูนะคะ คนๆให้เข้ากันก่อน ชิมได้ที่แล้วคุณก็ เอารสที่คุณพอใจเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ บักแตงโดยการสับนะคะ สับนิดหน่อยแล้วเราก็จะหั่นลงไปเลยค่ะ ค่ะในส่วนนี้เราก็ใส่บักแตงลงไปแล้วเราก็จะทำการโขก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 ตำๆคนๆอีกสักหน่อยนะคะให้มันเข้ากันค่ะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็จะใส่ บักตอแหลของเราเลยนะคะ บักตอแหลนี่เราชอบเยอะเราใส่เยอะได้เลยค่ะ คุณต้องเอาหัวจุกมันออกก่อนนะคะไม่ฉะนั้นหัวจุกมันจะทำให้ติดคุณติดคอคุณ ติดคอคุณแอกๆเลยค่ะนี่ค่ะเอาจุกมันออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วคราวนี้เราไม่ต้องโขกแล้วนะคะเราคนค่ะ ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการตำบักตอแหลแล้วนะคะใส่บักแตงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ตำบักตอแหลใส่บักแตงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูนะคะ สุดยอดค่ะทุกคน แล้วคุณก็อย่าลืมทานกับ ไข่ของไข่ต้มไก่งวงจากแอฟริกาด้วยนะคะแล้วก็ บุวีพริกนะคะ คุณก็อย่าทานเยอะเพราะว่ามันจะเปลืองนะคะ <laughs> ค่ะยังไงทุกคนก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะตำบักตอแหลใส่บักแตงแล้วก็ ปิดท้ายรายการแซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฉันเองออนยอนแอนยอนโฮก็คงจะต้องขอตัวลาทุกคนไปแล้วค่ะ ไปแซ่บๆกับตำบักแตงแล้วก็บักตอแหลกันต่อฉันก็คงจะต้องทานให้มันหมดนะคะเพราะมันแซ่บจริงๆค่ะอย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะแล้วก็มาเมมบอกกันด้วยเดี๋ยวแล้วก็สุดท้ายนี่อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้น้อยให้พวกเราด้วยนะคะคลิปนี้ต้องไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะออนยอนคงต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคนโชคดีแล้วก็แซ่บๆกับตำบักตะแหลนะคะบ๊ายบายค่ะ